สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบครับ วันนี้ แม่บัว กับน้องจ๊อบ มาอ้อมอยู่ลอมที่ที่อยู่ตรงที่ ตรงตรงนี้ครับที่มันมีน้ำบ่อน้ำสวยๆ ออกจากบ้านเมื่อกี้นี้ประมาณบ่ายสามครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับผม กะว่า จะมา เออซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ก็เลยมากินเทนี้ครับนั่งกิน โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูครับ อ่ามาหมายถึงแล้วครับ นานเห็นไหมครับ ฮัลโหล คุณเทรัก
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ รักต่างวัย
กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
อาเตรียมอาหารไว้รอสามี
จ้าโอเคเด้อครับ ไปเดีย แต่งกองให้ช่อง เอฟ ซี ดูนะครับ
วันนี้มีกุ้ง
ครับผม มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ผัดวุ้นเส้น อันนี้กุ้งนึ่งนึ่งมาจากบ้าน
อ่า
ถ้าจะยกเตามาก็ลำบาก
นี่นะครับ ทุกคนครับ ก็เลยที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
น้องสนุก
เออ <laughs> เพราะว่า
น้องสนุก
น้องเจ้าเรียกไม่เป็นนะครับผม I I sorry ครับผม
น้องสนุกปั้นดันทอย สองตายายก็มากินบรรยากาศยามเย็น
สวยไหมครับ ทุกคน ทีนี้ เพราะว่าน้องจ๊อบก็เลยชอบครับ สวยมากเลยครับ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับมาเด้อทุกคนมากินกุ้ง ที่แม่บัว อะไรนะตอนเช้า
อบมา
ตอนเช้าครับ
อบมา
ก็เลยอันนี้เขาเรียกว่าผักวุ้นเส้น มีหน่อไม้ด้วยครับผม มาเด้อครับมากิน มากินน้ำกันนะครับผม ข้างล่างสวยไหมครับ โอเคครับ ทงขยะมานี้ เอามาอันหนึ่ง ไม่มีชาติแล้วบอก ฮะ เฮ้ยชาติไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่มีคนหยิบมาแค่สอง คุณแกะแล้วก็กินเลยฉันยังไม่กินฉันอิ่ม กินข้าวมาจากบ้านตะกี้ ไม่ได้กินข้าวเที่ยง ไปหาปลาไม่ได้สักตัวมาถึงบ้านเหนื่อยหลับ เลยไม่ได้กินข้าวเที่ยงตื่นมาหิวก็เลยกิน
ยี่สิบสี่ใครอยากเห็นน้องจะป้อนคุณแม่ นะ อ่ะอาคำหนึ่งก่อน กระดาษอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ ได้บะหมี่ เอาน้ำล้างเอา
พอละ ตับ
อร่อยกุ้งหวาน กุ้งหวานมาก
นี่นะครับน้ำเจน อืม เป็นแต่แซ่บแท้น่า
น้องผู้ชายนะสมบูรณ์แล้วก็คอมเมนต์มา เขากำลังกินอร่อยค่ะวัยกำลังกินกำลังนอนแม่บัวมันหมดวัยแล้ว
อืม
แต่ก็อร่อยค่ะแต่กินได้นิดเดียว
แซ่บมากเลยครับพี่น้องครับ
<laughs> แซ่บกินไปเลย
ทุกคน มาด้วยครับ
กุ้งตัวใหญ่ตัวอ้วนเนาะ แต่นักการกินเขากินเป็นกิโลสองกิโลแต่เขากินหมด เรากินแค่นี้ก็ อิ่ม
นี่ อร่อยมากเลยครับผม อีกคำหนึ่งครับ
แซ่บบ่
อร่อยสุดๆนี่ครับพี่น้อง ทุกคนเด้อครับ
ผัดวุ้นเส้นค่ะ
อร่อยมากเลยครับผม
นี่ก็ไม่มี หยิบออกแล้วก็ไม่เอาเข้า น้องถอย น้องถอย น้องไปเดินเล่นก่อนจี น้องไปเดินเล่นก่อนจี น้องน้ำเพชรทิ้งลูกมาเหรอ ไม่ห่วงลูกเลยนะ ขอให้ได้ไปกับแม่
อร่อยมากๆเลยครับ กินกับช้อนดีกว่า
ไม่ข้างๆไหม มาค่ะ
เก่งข้างล่างนี่
กินอาหารเล่น มาจังไม่เย็นมากค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
มะขามป้อม เปรี้ยวอร่อย มีฝาดติด